สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุลมลัคนาธาตุลมนะคะวันนี้เรามาพยากรณ์หัวข้อ Random กันนะคะแบบไม่จำกัดระยะเวลาในการรับชมหัวข้อวันนี้ขอนำเสนอหัวข้อความสัมพันธ์ของเราตอนนี้อยู่ในจุดไหนกันแน่ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่สำหรับเพื่อนๆคนใดนะคะสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวได้ผ่านช่องทางภายใต้คลิปนี้เลยนะคะแล้วก็ขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะชื่อโปรแกรมสินแซบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี30วันหากเพื่อนๆชอบประทับใจสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุลมกุมภ์ตุลย์เมถุนไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ Random ความสัมพันธ์ของเราตอนนี้อยู่ในจุดไหนกันแน่สำหรับธาตุลมกุมภ์ตุลย์มิถุนนะคะ ราศีเกิดเพื่อนๆสามารถเช็คได้ภายใต้คลิปนี้เลยนะคะ มาค่ะเรามา Random กันมาดู Random ว่าความสัมพันธ์ของเราตอนนี้อยู่ในจุดไหน อยู่ในจุดไหนกันแน่ความสัมพันธ์ของเราตอนนี้ อยู่ในจุดไหนกันแน่ความสัมพันธ์คุณกับเขา อยู่ในจุดไหน อยู่ในจุดไหน <laughs> อยู่ในจุดที่ยังสับสนอยู่ในจุดที่ไม่รู้สถานะชัดๆอะว่าเราเป็นอะไรกับเขาแต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันไปแบบนี้แหละซึ่ง เราเองก็ไม่ได้เกิดการพัฒนาอะไร ว่ามันจะลงเอยกันยังไง คือมันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะแบบมาๆหายๆไหมอะ <laughs> ความสัมพันธ์เหมือน มาต่อๆแต่ๆในชีวิตเราแล้วก็หายออกไปจากชีวิตแบบงงๆ เหมือนคุยบ้างไม่คุยบ้างอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่ได้มีจุดยืนอะไรกับสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้เป็นเพียงแค่เพื่อนคุยกันไหมที่ปรึกษา เหมือนเขามีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้เราฟัง เหมือนกับเราแชร์ ในสิ่งที่เราอยากเล่าในสิ่งที่เราอยากระบายรวมถึงเขาด้วยนะอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้เวลาที่เขามีปัญหาอะไรมานะคะเหมือนเขาก็พยายามที่จะระบายให้เราฟังเนี่ยแต่พอเวลาที่เขาหลุดจากปัญหานั้นแล้วอาจจะเป็นคำแนะนำของคุณที่คุณลงเข้าไปช่วยหรืออะไรก็แล้วแต่ คือเขาก็หายไปเลยซึ่งบางทีเราก็มานั่งคิดนะว่าในชีวิตของเขาเนี่ยเขาเห็นว่าเราเป็นศาลาพักใจหรือเปล่า <laughs> เราเป็นคนหนึ่งที่เข้าไปเยียวยาจิตใจเขาหรือเปล่าเปรียบเสมือนว่าเราเป็นผ้าพันแผลผืนนั้นน่ะ แล้วพอเขาสบายดีเขาก็แกะผ้าพันแผลของเราทิ้งไปก็เท่านั้นเอง นะคะ โอเค อ่ะทีนี้ขอดูเป็นแปดดาบหน่อยได้ไหม แปดดาบ ราชาดาบ เขาเป็นคนที่มีกำแพงสูงมากนะคะ Devil Devil มา The Moon มา คุณมองว่าเขาเป็นคนลึกลับอะ ดูยากอะเข้าถึงยากอะคือตอนนี้กวางมองว่าคุณอะเข้าถึงในความเป็นเขาไม่ได้เลยอะ มันซับซ้อนยังไงก็ไม่รู้ Devil The Moon เนี่ย คือคุณคาดเดาอะไรเกี่ยวกับชีวิตเขาไม่ได้เลยอะค่ะ เหมือนเขาจะปกปิดซ่อนเร้นความจริงอะไรบางอย่างกับเราอยู่ไหมแบบที่เราสัมผัสได้อะนะ มันมีความรู้สึกเอ๊ะอยู่ข้างในบางทีเราก็คิดใน มุม แง่ลบเหมือนกันว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่านอกจากเรา <chuckles> เหมือนเราเป็นคนคนหนึ่งที่ช่วยบรรเทาเขาคลายเหงาแก้เหงาเป็นเพื่อนแก้เหงาเป็นเพื่อนที่ปรึกษาแบบนี้ไหมอะ ซึ่งตอนนี้เซนส์เราอะมันรุนแรงมากเลยมันเตือนเราแรงมากเลยว่าระวังนะระวังเขามีใครหลายๆคนที่ไม่ใช่เราเพียงแค่คนเดียว เซนส์บอกแบบนั้นนะแต่ความจริงยังไม่รู้เนาะ โอเค <chuckles> เรามาดูกันต่อนะว่าสถานการณ์ฝั่งคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์ฝั่งคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ฝั่งคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย สถานการณ์ฝั่งคุณโอ้โห3ดาบ เจ็บปวดอกหัก3เหรียญ ฝั่งคุณกับเขาตอนนี้เหรอ Strength เราผูกพันกับเขาไปแล้วอะมันเหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งในโลกใบนั้นของเขาไปแล้วอะ เป็นโลกใบนั้นที่เราทำได้แค่ อยู่ในวงโคจรชีวิตเขาซึ่งเราอาจจะยังแบบไม่ได้สัมผัสในข้อมูลของเขาลึกๆอะ แต่ว่าตอนนี้ใจคุณก็แบบตกหลุมรักเขาไปแล้วไหมอะเหมือนรู้สึกกับเขาไปเยอะมันเป็นความผูกพันจะบอกว่าคนเราเวลามันคุยกันทุกวันเนาะถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้คบกันหรืออะไรนะมันสร้างความผูกพันสร้างแรงดึงดูดต่อกันนะ แล้วมันก็อยู่ในสถานะวนๆเวียนๆแบบคนคุยแบบเนี้ยโดยที่มันก็ไม่ได้ถูกพัฒนาไปมากกว่านี้อะค่ะ คือเขาเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่อะ แต่เขาดันไม่ชัดเจนกับเราไง แล้วเราก็ไม่ได้รับความชัดเจนอะไรเลยซึ่งตอนนี้เราไม่รู้เลยว่ามันจะสามารถพัฒนาไปต่อได้ไหมทำไมรู้สึกเหนื่อยจังเลยทำไมคุณรู้สึกว่าคุณทุ่มเทความรู้สึกกับเขาไปเยอะเอาความรู้สึก ลงไปเล่นกับเขาเยอะหรือเปล่า มีไพ่ Hangman Move on ยังไงดีเนาะธาตุลมยากจังเลยอะ เหมือนเราอยากจะปล่อยเขาเราก็ทำได้ไม่จริงหรือเราพยายามปล่อยเขาแล้วเขาก็ยังวนกลับเข้ามาในชีวิตเราอะเนี่ยก็ยังเป็นพันธนาการที่ผูกแข้งผูกขากัน มันอาจจะเป็นความผูกพันอ่อนๆไหม ความรู้สึกอ่อนๆความรักอ่อนๆถ้าขนาดนี้มันคงไม่อ่อนแล้วล่ะถ้าผูกขนาดนี้คือมันเป็นความผูกพันที่อธิบายยากเข้าใจไหมถึงแม้ว่าคุณทั้งคู่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้คบกันยังไม่ได้โฟกัสว่าอนาคตเราจะต้องร่วมหอลงโลงไปด้วยกันแต่คือเราก็อยากให้เป็นเขาไหมอะธาตุลมเราอยากให้เป็นเขาแต่ถ้าเขาคิดว่าเราไม่ใช่อะทำไมเขาถึงแบบไม่ไปเลยตั้งแต่แรกทำไมต้องเข้ามาทำให้เราแบบรู้สึกผูกพันไปแล้วอะ เจ็บปวดอะธาตุลม ขอไพ่ Hangman หน่อยค่ะ6ถ้วย 10ถ้วย อื้อฮือ โอ้โฮ ถ้าเป็นแบบนี้คือรักเขาไปแล้วล่ะธาตุลม มันเป็น มันมากกว่า มันมากกว่าความรักไปแล้วอะ อะไรอะยังไม่ทันไปอีก step หนึ่งเลย หรือบางความสัมพันธ์นะ ยังไม่ได้เป็นแฟนกันเลย ก็รู้สึกแบบผูกพันไปแล้วอะ อย่างเงี้ย เออ จริงๆ คนเราถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนกันใช่ไหม เวลาคุยกันมันก็ต้องรักกันก่อนใช่ไหม ก่อนที่เราจะค่อยๆสร้างความผูกพัน แต่เนี่ยมันเหมือน คุณข้าม step กันไปเลยอะ คือเราไม่ได้เป็นอะไรกันนะ แฟนเฟิร์นอะไรก็ไม่ได้เป็นนะ แต่คือมันข้ามขั้นไปถึงแบบสร้างความผูกพันกันไปเลย ทั้งๆที่แบบสถานะก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรกันแน่ๆ แต่ การพูดคุยการสื่อสารในแต่ละวันราวกับว่าเราเป็นแฟนกันน่ะ หรือเรามีความพิเศษอะไรที่มันเหมือนแฟนคล้ายแฟนน่ะ แต่สถานะความเป็นจริงมันไม่ใช่อะ ดูดิ แล้วเขาก็เข้ามาสร้างความทรงจำให้กับเราเนี่ย ความรักที่มีอะ แต่เป็นความรักที่มันเป็นไปไม่ได้อะ ความรักที่ไม่ได้ครอบครอง ความรักที่จะต้องหันหลังให้ หรือว่าเขามีแฟนแล้ว ธาตุลม เห็นไหมล่ะ เออ ใช่ เพราะว่าไพ่บางใบมันก็ฟ้อง เหมือนเขามีแฟนแล้วอะ หรือคุณเข้าไปรู้มาแล้วอะว่าเขามีอีกคนนึงอย่างเงี้ยค่ะ คนคนนี้จะเป็นแฟนเก่าเขาไหมล่ะ ความผูกพันเนี้ยจะเป็นแฟนเก่าเขาไหม ในขณะที่เขาเองก็เข้ามาคบเรา แบบนี้ ถึงแม้จะไม่ได้เป็นอะไรกันก็ตามอะ แต่ยิ่งนานวัน คือในสถานะคนคุยอะ มันก็ผูกพันไปเรื่อยๆอะ แล้วพอมันผูกพันลงลึกความรู้สึกเป็นความรัก แต่คำตอบของสถานะคือเรายังไม่ใช่แฟนกัน เหมือนคุณตกหลุมรักเขา แบบที่คุณรู้ตัวอีกทีนึง คุณก็เจ็บแล้วอะ เจ็บแบบงงๆ อกหักทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นอะไรกันนี่นะ เขาคิด ไม่ใช่สิ คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาธาตุลม คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาคะ คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา ราชินีไม้เท้า1เหรียญ 8เหรียญ เด็กดาบ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาเหรอ Justice สิ่งที่คุณคิดและรู้สึกกับเขาตอนนี้มันเหมือน คุณเดาทิศทางเขาไม่ออกเลยนะ ความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ในสิ่งที่เขาคิดกับเราอยู่อะ มันเหมือนเราอยากรู้เกี่ยวกับข้อมูลของเขา คืออยากรู้ในความเป็นตัวตนของเขาอะ ว่าอะไรมันจริงอะไรมันปลอมอะ ซึ่งตอนนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือคุณเห็นเพียงแค่เปลือกเขาเท่านั้น แต่คุณยัง เข้าไม่ถึง ในจิตวิญญาณของเขาจริงๆอะ คือสิ่งที่คุณเห็นจากเขา เขามีความมั่นใจ มีความมั่นคง การเข้ามาของเขาดูเหมือนจะจริงใจ และอีกอย่างเหมือนเขามี Connection ความสัมพันธ์มากมาย ที่อาจจะไม่ใช่คุณเพียงแค่คนเดียว ซึ่งคุณก็รู้หรือคุณไปรู้มาด้วยว่าเขามีตัวจริงอยู่แล้ว อย่างเงี้ย หรือเผลอๆบางทีคุณก็แอบคิดนะว่า นอกจากตัวจริงของเขาแล้วก็เราเขามีใครอีกหรือเปล่า มันเหมือนกับว่าตอนแรกอะการเข้ามาของเขาอะมันเป็นการเข้ามาที่เนียนมากเลยนะ ที่คุณอาจจะคิดว่าเขาดูโสดสนิทจริงๆอะแต่พอคุณเข้าไปรู้ความจริงอะคุณได้รู้เลยว่าเขาอะไม่ได้โสดสนิทอย่างที่เราคิดเอาไว้เผลอๆเขาเป็นคนที่มีแฟนแล้วด้วย คือคนไม่โสดแต่ทำตัวโสดอะเข้าใจไหมธาตุลม ทำตัวโสดอะ5ดาบเห็นเปล่า4ถ้วย แสดงว่าการเข้ามาของเขาเนี่ยมันเชื่อถืออะไรไม่ได้ใช่ไหมแสดงว่าเขาก็ friendly ไปเรื่อยอะแล้วก็ friendly คือมัน เวอร์วังอลังการงานสร้างอะคือ friendly ยังไงให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราเป็นแฟนกันอย่างเงี้ย ดูสิ4ถ้วยอะจริงๆอะ การ action ของเขา หรือคำพูดของเขาอะไรที่มันดูพิเศษใส่ใจอะมันอาจจะไม่ได้แปลว่า เขาอยากจะสานความสัมพันธ์กับเราจริงๆก็ได้อะคือมันเป็นนิสัยของคนเจ้าชู้อะเข้าใจเปล่าจะพูดยังไงดีจะเรียกว่า friendly เหรอ friendly กับเจ้าชู้อะมันก็เป็นเส้นบางๆที่คล้ายกันแต่มันไม่เหมือนกันเขาน่าจะเป็นคนเจ้าชู้อะพูดเลยก็แล้วกัน เขาเป็นคนเจ้าชู้เหมือนกับเขาอาจจะไม่ได้พิเศษกับเราเพียงแค่คนเดียวเขาอาจจะไปทำแบบเนี้ยกับคนอื่นๆด้วยอะ ซึ่งพอคุณรับรู้แล้วคุณก็มองว่าความพิเศษเนี่ยมันเป็นความธรรมดาๆไปเลยจนคุณไม่อินไม่อยากได้อะค่ะ มาดูซิเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเรา ธาตุลมเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเราคะ คนคนนี้เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเราเอ่ย9เหรียญ Tower 10ไม้เท้า Chariot เอาจริงนะเขาอยากกักเราไว้อะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอยากกักแต่มีไพ่1ถ้วยมาแสดงว่าช่วงที่เขาเข้ามาตอนนั้นน่ะคือตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีความโดดเด่นอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเข้าถึงคุณน่ะ คือเนี่ยเหมือนเข้ามาทำให้ใจเราหวั่นไหว10ไม้เท้า Chariot 1ถ้วยอะเหมือนเนี่ยเหมือนเขารู้สึกว่าคุณน่ะพิเศษสำหรับเขาในทางเลือกที่เขามีนะณหมายถึงณเวลานั้นนะแต่ณเวลานี้ตอนนี้เขาอาจจะแบบมีใครที่พิเศษมากกว่าเราก็ได้ จะเรียกว่าเขาอะเป็นคนที่ลักษณะแบบ ไม่รู้จักคำว่าพอพูดแบบนี้ดีกว่าเหมือนเขาเป็นคนที่พยายามตามหาสิ่งที่ดีกว่าไปเรื่อยๆอะ คือณเวลานั้นน่ะเขาอาจจะ มีทางเลือกหรือกักความสัมพันธ์เอาไว้เหมือนหาสิ่งที่ดีกว่ามาเรื่อยๆจนมาเจอคุณที่ดีกว่าใครๆและผลสุดท้ายพอเขาไปถูกใจใครอีกคนที่เขารู้สึกว่าดีกว่านี้เขาก็จะไปโฟกัสกับอีกคนที่ดีกว่านี้หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีแฟนแล้ว เขาเหงาหรือคนรักเขาไม่เติมเต็มหรืออะไรก็ไม่รู้นะเหมือนเขาต้องพยายามตามหาสิ่งที่เติมเต็มจากข้างนอกแล้วเขารู้สึกว่าคุณสามารถเติมช่องว่างนั้นให้กับเขาได้อะ นะคะ เนี่ย เขารู้สึกเขาอบอุ่น เขารู้สึกว่าเขารู้สึกเป็นคนสำคัญของคุณน่ะ เวลาที่เขาได้อยู่กับคุณน่ะ เพราะคุณใส่ใจนะคะ แล้วก็เหมือนกับมีการดูแล มีการห่วงใย มีการ take care มีการ take care เขาอะ แล้วเขาก็เหมือนกับต้องการความรักความใส่ใจตรงเนี้ย ซึ่งอีกคนนึงอาจจะไม่มี แต่ว่าคุณมีให้เขา ประมาณว่าถ้าสมมุติว่าเขาขาดอะไรในความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนเขาก็จะไปหาเอานอกบ้าน นอกสถานที่อย่างนี้ไหมอะ ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวขอดูไพ่1ถ้วยหน่อยก็แล้วกันเนี่ย 1ถ้วยใบนี้มาบอกอะไรคะ มีไพ่10ดาบ แล้วก็มีไพ่ The Fool เฮ้ย เห็นไหม ดูไพ่นะ เห็นไหม ความพิเศษ คือแรกๆอ่ะ ก็อาจจะดูแบบโรแมนติกเนาะกับเราอ่ะ ดูเหมือนเราเป็นคนพิเศษสำหรับเขา แต่สุดท้ายอ่ะ เขาก็ไปเปิดโลก ไปเปิดโลกกว้างอ่ะ ไปเปิดโลกกว้าง โลกใบอื่นอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วก็ทิ้งโลกใบนี้ไว้ก่อน แล้วก็ไปหาประสบการณ์ใหม่ แสดงว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้จัดๆเลย แสดงว่าธาตุลมเนี่ย คุณน่าจะแบบไปตกหลุมรักคนที่แบบเจ้าชู้มากๆเลยเนี่ย แล้วเอาไม่อยู่ ก็จะบอกว่าไม่มีใคร control คนเจ้าชู้ได้ นอกจากเขาจะหยุดเอง ไม่มีใครเปลี่ยนใครได้นะ คนเจ้าชู้อ่ะ ไม่มีใครเปลี่ยนใครได้ ถ้าเขาไม่เลือกที่จะหยุดเองนะคะ เนี่ยสุดท้ายเขาก็สามารถที่จะไปชอบคนอื่นๆได้เหมือนกัน ไม่ใช่แค่เรานะ มาดูซิว่า คุณคิดจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ธาตุลม ตัวคุณเองอะคุณคิดที่จะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ Magician เราก็ได้เรียนรู้เขาในทุกๆด้าน 9ดาบ แต่บางด้านเราอาจจะยังไม่เห็นเพราะอะไรรู้ป่ะ เขาจะแสดงด้านใดออกมาให้เราเห็นน่ะ เขาก็ คือจะพูดไง เขาอยากแสดงด้านไหนออกมาให้เราเห็น เขาก็จะแสดงแต่ด้านนั้น ถ้าเขาอยากเก็บด้านไหนไว้ เขาก็จะเก็บเอาไว้แบบนั้น บางมุมคุณไม่ได้รู้เกี่ยวกับตัวเขานะคะ เขาไม่ได้เป็นคนเปิดเผยขนาดนั้นนะ คนคนเนี้ย ซึ่งคุณก็รู้ดีเห็นปะ คุณรู้ว่าเขาอะพยายามจะฉลาดแกมโกงใส่คุณหรือพยายามปกปิดอะไรเนี่ย คือตอนนี้คุณไม่ได้ให้เครดิต แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถเชื่อถือเขาได้ คือเป็นไพ่นักมายากลนะ นักเล่นกลทำของลอยได้ คิดว่าสิ่งนั้นน่ะมันลอยจริงไหม นอกจากว่าเขาต้องมีทริคมีวิธีอะไรที่ทำให้มันลอยได้ ถูกต้องปะ นั่นแหละคือสิ่งที่กวางกำลังเปรียบเทียบให้ฟัง แต่ก่อนเนี้ยคุณน่ะเคยเชื่อเขามาก่อน เพราะว่าเขาว่าเล่นกลให้คุณดูแล้วคุณเชื่อเขาหมดเลย แต่พอคุณได้เรียนรู้ว่าคุณรู้สึกว่าเขาเชื่อไม่ได้ บางที status profile ที่คุณเห็นน่ะ มันอาจจะเป็น status profile ที่เขาสร้างมาเพื่อให้คนอื่นชื่นชมหรือสรรเสริญเขาก็เท่านั้น เหมือนเขาอะขาดการถูกให้ความสำคัญ แล้วเขารู้สึกว่าเขาอะต้องการให้ใครก็ได้อะที่มองเห็นความสำคัญของเขาอะและสรรเสริญเขาอะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา มีไพ่2เหรียญคุณรู้สึกว่าคุณต้องห่างเขาเนาะแต่มันยากตรงที่แบบว่าเราเองก็แบบมีใจให้กับเขา คือมันก็ต้องใช้เวลา บางทีอะเราเองก็พยายามที่จะแบบไม่ยอมรับความจริงเหมือนกันนะบางมุมอะเหมือนเราก็พยายามที่จะไม่ยอมรับความจริงทั้งๆที่สถานการณ์มันก็ชัดแล้วนะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะแบบไม่ได้เป็นความจริงจังอะไรอะแต่ด้วยความผูกพันและการที่เรามันคุยกันมานานอะมันอยู่ในความสัมพันธ์กันมานานมันก็เป็นธรรมดาที่เราจะออกมายากอะมันก็อยู่แบบยื้อๆยังไงก็ไม่รู้อะ คือบางทีอะคุณน่ะพยายาม move on ออกมานะแต่คุณอาจจะมี action จากฝั่งเขาที่มันดูยื้อๆเรารั้งๆเราอะค่ะซึ่งเราก็ยังแบบปัดไม่ได้100%มันก็มีบ้างที่เราจะต้องวกวนกลับไปอะ มาดูซิว่า หลังจากเนี้ยเขาจะทำยังไงกับเราต่อไป หลังจากนี้เขาจะทำยังไงกับเราต่อไปคะธาตุลม หลังจากนี้เขาจะทำยังไงเหรอ5ถ้วย เด็กไม้เท้า กวางมองว่าเขาปล่อยเบอร์ความสัมพันธ์ จากเราก่อนอะ เนี่ยเขาอาจจะไปให้ความสนใจกับความสัมพันธ์ใหม่ๆคนใหม่ๆอย่างเงี้ยเห็นไหม4ไม้เท้า คือถ้าเขาเป็นคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยกวางมองว่าเขาก็มีคนอื่นไปเรื่อยๆไหมอาจจะไม่ใช่คุณแค่คนเดียว เออ อารมณ์ประมาณเนี้ย4ไม้เท้า เขาจะ action ยังไงกับคุณต่อไปล่ะทีเนี้ย9ถ้วยเขาก็จะเข้ามาล้อเล่นความรู้สึกของคุณเรื่อยๆเอาจริงๆนะเขาไม่ได้ปล่อยคุณไปง่ายๆนะ เออถึงแม้เขาจะรู้ว่าสิ่งที่เขาทำไปอาจจะทำให้คุณเสียใจ เห็นเปล่าแต่เขาก็ยังมีแรงกล้าเนาะแรงกล้าที่จะแบบ รั้งคุณไว้ หรืออาจจะใช้เล่ห์ใช้เหลี่ยมอะไรบางอย่างอะเพื่อที่จะเหนี่ยวรั้งคุณให้คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์เขายังสนใจคุณอยู่นะเขาอะให้ความสนใจกับคุณอยู่นะ เนี่ยเหมือนอยากเรียกร้องความสนใจเหมือนเขาพยายามทำทุกอย่างพยายามที่จะทำทุกอย่าง ให้ตัวเองอะถูกมองว่าเป็นคนสำคัญสำหรับคุณไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นน่ะเขาวางบอมอะไรธาตุลมเอาไว้อะมันทำให้คุณเชื่อไปแล้วว่าเขาคือคนสำคัญ ถ้าไม่มีเขาอะ ถ้าขาดเขาไปอะคุณอยู่ไม่ได้อะเหมือนเขาทำให้เราเชื่อแบบนั้นน่ะอะเห็นไหม4ไม้เท้าแล้วก็มีไพ่9ถ้วยอะแต่มันเป็นไพ่แบบเหมือนเป็นเรื่องของการล้อเล่นการล้อเล่นความรู้สึกคือมันเป็นความรักนะไพ่ใบเนี้ยแต่พอมันตบท้ายด้วยไพ่9ถ้วยมันกลายเป็นความสัมพันธ์แบบเข้ามาล้อเล่นความรู้สึกกันเหมือนเป็นการให้ความหวังอะค่ะหรือให้ภาพจินตนาการ ให้เป็นภาพจำอะ แต่ซึ่งคุณก็รู้ว่า มันเป็นอะไรที่เป็นเพียงแค่ภาพจินตนาการเท่านั้นซึ่งมันยังไม่ได้มีโอกาสได้เป็นความจริงอะ คือการกระทำเขาอะราวเหมือนกับเป็นแฟนแต่เราไม่ใช่แฟนกันไง อืม ขอดู9ถ้วยหน่อย เห็นไหม เขาเรียกร้องความสนใจจากคุณ ดูสิ เขารั้ง เนี่ย เหมือนเขาดูสถานการณ์เลย ว่าเขาจะทำยังไงเพื่อที่จะรั้งคุณให้คุณยังอยู่ อย่างเงี้ย เขาก็รู้นะว่าคุณเจ็บปวดอะ เอาจริงเขารู้ว่าคุณเจ็บปวดกับตรงเนี้ย แต่เขาอาจจะเลือกความสบายใจของตัวเขาเอง เลือกความสุขของตัวเขาเอง โดยที่เขาอาจจะไม่ได้สนใจความรู้สึกของคุณ ถ้าการที่เขายังมีคุณแล้วเขามีความสุข ซึ่งนั่นเขาอาจจะไม่ได้สนใจเลยว่าคุณทุกข์ยังไง มันก็เป็นความสัมพันธ์แบบลูปไม่ชัดเจนแบบเนี้ย โอเค สรุปเรากับเขาเนี่ยจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงจุดไหน จะได้พัฒนาไปถึงจุดไหน 1ไม้เท้า Temperance เห็นไหม ไปไปกลับกลับอะ ดูสิ ตอนนี้คุณกับเขากลายเป็นความสัมพันธ์เก่าๆไปแล้ว ความสัมพันธ์เดิมๆ คนคุยเก่าแฟนเก่าแบบนี้ก็ได้นะ วนๆเวียนๆเนี่ย มันอยู่ในจุดที่เรากลายเป็นคนเก่าคนเดิมกันไปแล้วอะ อัศวินถ้วยอะ มันยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เราจะได้คบกันนะเนี่ย มันแบบ ไม่ชัดเจนอะ แล้วก็เป็นความซับซ้อน เป็นรักซ้อน ซึ่งตอนนี้คือสถานะไม่รู้เป็นอะไรเลย คือไม่รู้ใครซ้อนใครแล้วตอนเนี้ย เราไม่รู้ว่าตอนนี้เราซ้อนใครหรือใครเข้ามาซ้อนในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าคุณไม่ได้รู้ความลับเขาทุกเรื่อง แสดงว่าเขาเป็นคนที่เก็บความลับเก่งมาก เหมือนกับกว่าที่คุณจะไปรู้ความลับของเขาว่าเขามีใครต่อใครอะ คือคุณก็ใช้เวลาสร้างความผูกพันกับเขาไปนานแล้วอะ กว่าคุณจะรู้ความจริงตรงนั้นนะคะ ขอบทสรุปสิ บทสรุปค่ะ บทสรุป 7ไม้เท้า 10เหรียญ 2ถ้วย ไพ่บอกว่าสุดท้ายแล้วคุณคงต้องกลับมารักตัวเองนะ เดท ไพ่ของการจบมันเข้ามา คือ กวางจะบอกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นบทเรียนของคุณที่คุณต้องเรียน คุณเรียนข้ามบทเรียนนี้ไม่ได้ เพราะว่าใจคุณก็ยังยึดแน่นอยู่กับบทเรียนเนี้ย ถึงแม้เราจะไม่ได้เต็มใจเรียนบทเรียนนี้ คือมันก็ต้องผ่านไปให้ได้อะ แต่ถ้าคุณผ่านไปได้นะ มันจะทำให้คุณรักตัวเองเป็น ราชินีเหรียญ มันจะทำให้คุณอะรู้จักคุณค่าในตัวเอง เหมือนกับที่ผ่านมาเราอาจจะไม่เคยรักตัวเองได้มาก เท่าเขาก็ได้ เราอาจจะแบบไม่รู้ว่าเราต้องรักตัวเองยังไงอย่างเงี้ย แต่บทเรียนเนี้ยเดี๋ยวสอนคุณเอง แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่ พัฒนาตัวเอง แล้วก็เหมือนกับเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราอะรู้ทันคนในการเลือกครั้งถัดๆไป เดี๋ยวมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ไพ่เดทเข้ามา ถ้าคุณเรียนบทเรียนนี้จบ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าแน่นอนค่ะ มาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะ กวางเห็นเป็นชาวพิจิกนะคะ เห็นเป็นชาวมีน เห็นเป็นชาวธนู เห็นเป็นชาวกัน เห็นเป็นชาวกรกฎ เห็นเป็นชาวตุลนะคะ เห็นเป็นชาวพฤษภเห็นเป็นชาวมังกรค่ะ นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ